สวัสดี Summoner การสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาไปสู่ชัยชนะ ซึ่งหนึ่งในตัวช่วยที่ดีในการสื่อสารก็คือระบบ ping
I don't need a plan.
ping คือการส่งสัญญาณสื่อสารในรูปแบบเสียงและสัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อแจ้งข้อมูล แผนการ หรือตำแหน่งของศัตรูให้เพื่อนร่วมทีมได้รับรู้ สามารถใช้งาน ping ได้โดยการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วกดคลิกซ้ายในจุดที่ต้องการส่งสัญญาณเตือน เพื่อเรียกความสนใจจากเพื่อนร่วมทีม และยังสามารถกดใส่แชมเปี้ยนหรือป้อมฝั่งศัตรูเพื่อโฟกัสเป้าหมายให้ชัดเจน กด Control ค้างไว้แล้วกดคลิกซ้าย เพื่อส่งสัญญาณถอยกลับ นอกจากนี้ยังมีระบบ ping ขั้นสูง นั่นคือ Smart Ping Smart Ping คือระบบ ping ที่เพิ่มจำนวนรูปแบบของสัญญาณ ทำให้สามารถเลือกใช้ได้ตรงตามสถานการณ์มากยิ่งขึ้น กด Alternate หรือ Control พร้อมคลิกซ้ายค้างไว้ เลื่อนเคอร์เซอร์เพื่อบังคับลูกศรให้ชี้ไปทางรูปแบบสัญญาณที่ต้องการส่ง แล้วปล่อยปุ่มคลิกซ้าย สัญญาณแจ้งศัตรูหายไป อันตราย กำลังไป ขอการสนับสนุน ซึ่งสามารถใช้งานบน minimap ได้เช่นกัน ด้วยระบบ Smart Ping จะทำให้คุณสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม ก็ขอให้สนุกกับการสื่อสารด้วย Smart Ping